เอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ทีมเนื้อเพลง หมุนเหมือนไม่เหมือนเมาส์ยืมอ่ะ
แบตจะหมดแบตจะหมด
คุณนึกภาพออกไหมแบบหมุนหมุนปั๊บเช็คขึ้นขึ้นบนบนหน่อยหน่อยขึ้นขึ้นบนบนขยับเรื่อย
ค่ะ
เออท้าทายมาก
ๆท้าทายแต่ดีว่าผมร้องเพลงเขาได้
อ่า
ใช่แล้วพี่นัตตี้ร้องได้ดีมากด้วย ใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ชอบไหมคะ
มีการหันมาบอกว่าตรงนี้ร้องยากอ่ะ
ใช่เป็นการโยนกลับแบบน่ารัก
ใช่
จริง
น่ารักแต่ว่าเดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ยจะทดสอบระบบของทีมเสือร้องไห้เลย
สุด
เป็นเพลงที่น้องอิงจะร้องแล้วเดี๋ยวให้เสือร้องไห้รับ
อืม
ๆใช่ก็เหมือนแบบว่าทาง MAMACREW เขาก็ให้โจทย์มา
อืมอืม
ว่า จะร้องเพลงไหนของคนอื่น ที่อยู่ใน
อืม
นี้
อ่า
ที่อยู่ในแบบไม่เสียเงินนะครับ
อ่า
อ่า ค่ะค่ะ save cost
หนูก็พยายามพูดอ้อมๆแล้ว
แล้ว
<laughs> แต่ว่าทีนี้หนูก็เลยนึกถึงเพลงหนึ่ง
เออ
ที่จริงๆแล้วหนูอะเคยเล่นเพลงเนี้ยสมัยแบบโหยแบบใช้ร้องแบบตามงานบ่อยมากค่ะแล้วทุกวันเนี้ยมันอยู่ๆมันกลับมาไวรัลใน TikTok
อ๋อ
อ๋อโอเค
ใช่
ซึ่งขอบคุณอิงมากๆบอกว่าจะแจมกันมีพี่โจบอกให้แจมกันใช่ไหมครับ อิงน่ารักมากครับส่งเพลงนี้มาแต่เป็นคีย์ของอิงนะครับ ผมซ้อมอยู่หลายวันมากๆจนกระทั่งตะกี้ผมก็ยังร้องไม่ได้ แล้วผมก็เห็นโศกนาฏกรรมของนนท์ต่อหน้าผมเลยจริง
ก็ตามอาการค่ะพี่กาโตะ
ไม่ก็พี่
ทุกครั้งที่ร้องกับเขานี่กล้ามเนื้อคอผมตึงมากเลยฮะ
เมื่อกี้ลง
เหมือนร้อง
ร้อง
คอ
กับเด็กเด็กเอก voice ที่แบบโชว์ทักษะนี้อยู่ตลอดเวลา
เออ
แล้วนนท์คุณใจแข็งนะคุณนั่งร้องเลยนะคือคีย์มันแบบมันก็ไม่ได้อะปกติการร้องเพลงมันต้องยืนนึกออกไหมแบบ
เออใช่ใช่ใช่
คุณก็ฝืนนะ
อ๋อเหรอครับ โอ้ผมนอนร้องมาตลอดชีวิตเลย
เออ
ร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่แต่หมายถึงว่าแบบร้องอยู่เรื่อยๆไงร้องอยู่เรื่อยๆร้องอยู่เรื่อยๆแต่มันร้องยากกว่าจริงนะมันร้องยากกว่าจริงๆ
ไหนลองนอน
อ่า
ไหนลองลองลอง
ร้องให้พี่ดูดิ
ไหนลองนอนร้องเพลงสิ
ลองนอนสิ
เออเราไม่ต้องทำทุกอย่างขนาดนั้นก็ได้วันนี้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ทุกอย่างด้วย แต่ว่านี่คืออีกหนึ่งเวอร์ชันที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากฟัง
ใช่สนุกมาก
อ่า พี่คาโตะจะยืนก็ได้นะคะเซนไม่ว่า
ผม คีย์ยังไงนะน้องมาร์ทลองกดสักนิดนะ
อือหือ โชคดีนะพี่คัท
ป้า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 โอเคปกติผมร้อง
ไม่พี่คัทที่เป็นผู้เป็นเสียงสูงอยู่แล้วพี่คัทเองเชื่อมั่นใช่เองเชื่อมั่น
ของผม พี่ร้องได้เหรอ ยังคงลอยแค่สักคนเดินเข้ามา
เห็นไหมมันได้
เนี่ยเหรอ โอเคได้แต่วันนี้
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแม่เจนเจนนะ
ผมก็ว่าเขาอะ
โอเคค่ะมา
อ่ะลองดู
ลองดูลองดูอ่ะไปอยู่ที่ไหนมาในเวอร์ชั่นที่
ลองดู ลองดู
พี่ๆนักดนตรีของอิงด้วย
สุดยอดเลย
ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานวง backup ของอิงด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าแต่ละเพลงที่มันออกมามันไม่ใช่ง่ายเนาะเรา
ค่ะ
อืม
ขายมาม่าก็จริงนะครับ แต่ก็รู้อยู่ว่าข้างหลังการทำงานเนี่ย
อืม
การที่จะขอเพลงอะไรสักเพลงมันไม่ใช่แบบขอปุ๊บได้ปั๊บ มันมีการทำการกันหลังบ้านเยอะมาก
ค่ะ อืม
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะค
อ้
ขอบคุณนะครับ
ะ
ขอบคุณครับ
าว part ดนตรีเราจบอย่างเรียบง่าย
ทุกนักดนตรีหนูทุกคนรักมาม่ามากนะคะชอบกินมาม่า
ครับขอบคุณครับ อย่าลืมกินล็อกเกอร์ด้วยนะครับ
พี่โจโฆษณาให้ทุกตัวหนูแล้ว
มีทุกแบรนด์
วันนั้นคุณโอ๊ตของ น่ะ
ค่ะ
นะ
ล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์คือเขาไลน์มาเขาบอกว่าคุณใช้พรีเซนเตอร์เหมือนผมทุกคนเลยนะ
เออ
คุณก็ Fisherman ใช่ไหม
อ๋อครับใช่ครับ Fisherman จากอังกฤษครับฝากด้วยนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในโลกเลยครับ
ว้าว นี่ก็คนแรกในโลกเหมือนกัน
ยินดีครับยินดีที่ได้จับครับ
แต่จากอิตาลีนะคะ
ใช่ใช่ใช่ พี่โจเชิญต่อเลยครับ MAMACREW ของเราครับ
เสือร้องไห้
ก็เป็นคนแรกในโลกป่ะ
ก็
เรา
อะไรนะฮะ
รอยาอมโบตันอยู่นะครับตอนนี้ เข้าได้เลยนะครับเข้าได้เลย
ไปแนวนี้เหรอ
ใช่ยาอมโบตันรออยู่
เออ
กับมังกรคู่อะไรรอ
อ่าฮะ
มังกรคู่
คือตอนนี้
ใช่เอาลูกอมครับพี่ลูกอมครับลูกอม
เข้าใจแล้วว่าคำว่ามาม่าแปลว่าอิสระ
ใช่
เนาะจริงๆจริง
มาม่าแปลว่าอิสระจริง
อะไรก็ได้เลย จะพูดจะร้องจะอะไรก็ได้เลย
ทำอะไรก็ทำนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค
อย่างวันนั้นเรามีคุยกันเทปหนึ่งเนาะ ก็เทปนั้นก็พี่ถามฮะเอางี้เลยเหรอเอางี้เลยพี่แล้วแต่พี่เลย
อืม
ก็เดี๋ยวปีหน้าน่าจะมีอะไรแปลกๆมากับพี่เสืออยู่เยอะมากๆอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นก็จะไม่ได้เห็นนะครับ
เออครับ
เออนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีนี้ แต่ว่าที่แน่ๆนะ เดี๋ยวคิวต่อๆไปจะได้เตรียมตัวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฟังหลายเพลงจากนนท์เลยเนาะซึ่งนนท์จะนั่งร้อง
นี่นึกว่าจบแล้วก็นักดนตรีเขาเก็บของเอาไปแล้ว
นี่ไงวงเธอขึ้นแล้วเนี่ย
ยังไม่จบ
ว่าผมมาทำอะไร
เซอร์ไพรส์ไง
เล่นไปเยอะแล้ว
เยอะ
แค่นี้ก็ผิดขนบงาน
เมื่อกี้พี่คัทโชว์นอนรองแล้วนนท์ต้อง
จริงเหรอแล้วเขาอยากฟังอีกหรือเปล่าคุณจุด
พี่คาโตะเป็นยังไงบ้างคะนอนร้อง นอนร้องโอเคไหมคะ พอได้
โอเคครับ
โอเค
แน่นอนอยู่แล้วครับ
โอเคอืม
เพราะว่าเราทราบคิวอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะให้ทำยังไงดี
รวดเร็วมาก
เพราะเราต้องมีเนาะ
รวดเร็วมาก
เออ
ได้ครับถ้างั้นเราเล่นเลยไหมล่ะครับ
ยัง
ยังไม่พร้อม
ยัง
นี่ไงเขาเขียนอยู่
นี่
พร้อม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่อยๆ คือแค่แบบบอกทุกๆคนก่อน ตอนนี้เขากำลังคิดแล้วเพราะคุณมีเพลงเยอะมากนะคุณนนท์
ได้
คือเพลงคุณเยอะมากแล้วคือแฟนๆเขาต้องเตรียมตัวก่อนเขาอาจจะมีแบบ checklist ในใจเขาว่าเขาอยากฟังเพลงอะไร
จริงเหรอทุกคนอยากฟังเพลงอะไรบ้าง
ระหว่างนี้ผมขอ tie-in อีกอันได้ไหม
ได้
ได้เลยครับ
ของเราไหมคะมาม่าไหมคะหรือของใคร
มาม่าไม่แน่ใจว่าศิลปินใหม่ของ Kick Record มีใครบ้างครับ
Kick Record
Kick Record
แทนลิปตาแทนเว้ย
คุณแทนลิปตา
คุณแทนถึงเวลาแล้วอะไรครับ
เรียกมาได้เลยค่ะ
จะขึ้นมาหรือให้ลงไปหาครับ
พี่แทนก็มาเหรอคะโอ้
ระหว่างยังไม่พร้อม
พี่แทนลิปตาก็มาด้วย
คุณแทนโดน
ก็
ว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
อ่ะคุณ
แต่งงานไหนครับพี่แทน แต่งงานไหนครับ
คือเอางี้ฮะเอาอันดับแรกก่อนเวลาผมอยู่ในค่าย ผมจะไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลย เพราะว่าผมจะเป็นคนที่หลุดข้อมูลของค่าย แล้วแทนเขาจะบอกว่ามึงต้องลบทุกอย่าง มึงต้องลบ ห้ามลง story ห้ามลงทุกอย่าง ดังนั้นพอที่มีคำถามปุ๊บผมจะไม่กล้าพูด ต้องให้เขาพูดเพราะว่า ถ้าพูด เขาก็เป็นคนผิดไง
อ้าวอะไรวะ
โยนอีกแล้ว โยนกันเก่งมาก
พี่โจคำถามคืออะไรนะครับ
คำถามก่อน
ผมถามว่า ศิลปินล่าสุดที่เปิดตัวของ Kick Record เป็นใครนะครับหลังจากพี่ตู่
อ๋อ พี่ชายครับพี่ตู่ภพธรครับใช่
ครับเดี๋ยวพี่ตู่จะออกเพลงเมื่อไหร่ครับ
quarter แรกปีหน้าครับนี่
อ๋
quarter แรกปีหน้า
อ่
อ
ฝากโจด้วยนะฮะพี่ตู่
า ค่ะ
แล้วไวนิลพี่เมื่อไหร่ได้อะ
อะไรนะฮะ
ไวนิลพี่เมื่อไหร่ได้
ไวนิลเหรอครับไวนิล prototype ได้ภายในปีนี้ฮะปีหน้า ตัวจริงมาครับ
เปล่าเปล่าพี่อิงถามว่าอันนี้เราอยู่ในงานอะไรนะ
ตามงานกันบนเวทีได้ด้วย
ทุกคนตอนนี้เช็ค
ผมงงเลย
คำถามนี้กับผมบ่อยๆ
อือฮะ
เป็นเรื่องปกติมาก แล้วผมในขณะที่เมื่อกี้ที่อัปเดตข้อมูลกันว่าพี่ตู่เป็นศิลปินใหม่ผมก็เอ๊ะพี่ตู่เคยออกเพลงมาแล้วนะ ก่อนหน้านี้
ไม่ใช่เขาอยู่คิก
ร้องว่าอะไรร้องว่าอะไรอ่ะร้องสิ
วันที่ <laughs> อ๋อพี่ตู่ภพธร
ตัวพร
เพิ่ง sign in เข้าไปเลยเพิ่ง
อ
sign in เข้าไปเลย
ืม
ครับ
quarter แรกปีหน้า
ใช่ครับผมพี่ตู่มีปี
พี่
ค่ะ
หน้า
ฝากงานฝากงานฝากช่องเลยครับ
ฝากช่องเหรอผมละฮะวันนี้ นี่ผมจะมาคุยงานเขาต่อนี่ผมต้องมาแถลงข่าวตรงนี้ด้วยเหรอฮะเนี่ย
อะไรครับอะไรครับ
พี่แทนคุยตรงนี้เลยก็ได้นะคะจริงๆแล้วคุย
พูดตรงนี้เหรอครับไม่มีอะไรครับฝากค่าย Click Record ด้วยครับผมอาจจะยังเล็กๆอยู่แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้ามีหลายอย่างครับมี campus tour แล้วก็มีอาจจะมีคอนเสิร์ตของน้องในค่ายชื่อกันชาลีอะไรเงี้ยครับนี่ประมาณนั้นครับผม
โอเค
นั่นแหละครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่แทน
ขอบคุณมากเลยครับผมมากครับ
ดีใจที่ได้เจอพี่แทนด้านบนเวทีด้วยนะ
ขอบคุณครับพี่แทนครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วอีก
คะ
แล้ว
สองคน
และเดี๋ยวนะ
สองตัวหาย
ไปฉี่นะครับ
คะใครหายไปไหนอะ
ไปไหนเนี่ยไปฉี่
ไปฉี่
อ๋อได้ด้วย โอเคมาม่าแปลว่าอิสระนะคะ
ได้ครับได้ จริงไปฉี่ได้ด้วย
ตอนนี้ใกล้จะพร้อมแล้ว นนท์พี่ขอหนึ่งคำถามไหนๆพูดถึงค่ายเพลงพี่ขอแตะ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 
ครับผม ได้เลย ได้เลยครับ
Love Is เขาจะมีอะไรอีกเหรอ ช่วง
Love Is เหรอ
ปีต่อไปในอนาคตที่เราพอจะพยากรณ์ได้ไหม
ผมพยายามห้ามในหลาย ๆ สิ่งที่ Love Is
พูดได้ไหม
จะเกิดขึ้นเพราะอย่างปีที่แล้วนี่การทำคอนเสิร์ตใหญ่ถึง 4 รอบเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่
หนักเนาะ
ศิลปินไม่ได้ทำกันซึ่งมันก็
ศิลปิน บนโลกใบนี้เขาไม่ค่อยทำกัน
บนโลกใบนี้ใช่หมายถึงว่าโดยขนบส่วนมากเขาก็จะเล่นอยู่ที่2รอบ2รอบนี่มันคือทุกฝ่ายทำงานได้ต้นจนจบได้ง่ายแต่
ค่ะ ใช่
Love Is ไปถึง4
สี่ไม่สามด้วยไปสี่
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ผมว่าแต่ว่าในขณะเดียวกันมันเกิดความคุ้มค่ามากๆเพราะทุกคนได้สนุกกันแล้วก็ ผมหวังนะว่าคิดว่าปีหน้าในมุมของ Love Is ในฝั่งของผม
ค่ะ
กับทางบ้าน Love Is Entertainment ผมเพิ่งปล่อยอัลบั้มไปครับ
อืม
แต่ว่าคิวเนี่ยมันไม่มีแล้ว มันมีอีกทีหนึ่งก็คือปีหน้า
แน่นเลย
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอยากให้มันอยู่ในช่วงเริ่มต้น
ของ
ของปีหน้ากับคอนเสิร์ตน่าจะเปิดอัลบั้มหรืออะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะได้เจอกัน
เตรียมตัวนะคะแฟนๆทุกๆท่าน
ใช่ ก็อาจจะนานหน่อยครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถ้าวันนี้ไม่ใช่มาม่านี่ก็
ไม่มา
นี่ก็ต้องเลื่อนคอนเสิร์ตตัวเองเนี่ยออกไปแล้วก็
ขนาดนั้นเลย
กับมาม่าครูวันนี้
ขนาดนั้นเลยพี่โจ
คือ
ตอนนี้
ตอนนี้จริง
ค่ะ
ๆ วงบอกพร้อมแล้วแต่มันมีคำถามที่มีคำถามในใจอยู่เสม
พร้อมแล้ว
ครับผม
ว่าถ้าเกิดเราอยู่บนเวทีตลอดเวลาแล้วปวดฉี่จะทำยังไง
ก็นี่ไงคะแบบที่พี่โคดี้ไปมา
เมื่อกี้ไปหาลูกมาครับ แล้วก็ไปฉี่
อ๋อไปหาลูก
แต่ว่าถ้าเกิดผมปวดฉี่ผมก็ไปได้
พี่ต้องมีลูกก่อนครับ
ลูกมีแล้วมีลูกแล้วโอเคมีลูกแล้ว
ไม่ต้องพาลูกมาด้วย
อะไรอะไร
ฮะ
ไปเอาสบาย
โอ้เอ็นดู
โอ้ยยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อันนี้จะร้องไห้ปะ
นั่นยิ้มนะครับอันนั้นคือยิ้มไม่ได้ร้องไห้
อ๋อโอเค
อันนี้มันคือยิ้มธุรกิจนะลูก
ชื่ออะไรคะ
นี่คือ commercial junior เลย
น่ารักมาก
คือเป็นพิธีเป็นคนที่เป็นดาราที่มีพอดแคสต์เป็นของตัวเองภายในอายุเท่านี้อะ
มีรายการด้วยอ่ะ
อืมโอ้ยรู้จังเลยครับ สบายครับ
งั้นเราคำถามคือเราจะพักปัสสาวะกันก่อนหรือว่าจะไปกันต่อครับ
พี่โจอยากไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ ต้อง
พี่อิงก็อยากไปเข้าห้องน้ำครับ
รอขออนุญาตนนท์ก่อนเพราะต่อไปเป็นคิวนนท์
คำถามถัดมาก็คือ
แปลกมากจริงๆกัน
ถ้า ผมจะเป็นอะไรไหมถ้าผมพูดว่าผมขอเข้าน้ำด้วยแป๊บหนึ่งอ่ะ
ได้
เพราะผมไม่เคยอยู่งาน press ที่ยาวนาน
ขนาดนี้โอเค
สุรุ่ยสุร่ายขนาดนี้มาก่อนเลย
ทุกคนอยากไปเข้าห้องน้ำไหมคะ
เอางี้
มีใครอยากไปเข้าห้องน้ำไหมคะ
อ๋อมีหลายคน
อ๋อเรามีเบรกด้วยใครเดี่ยว
งั้นให้
ระหว่างนี้เราจะให้
พักปัสสาวะ
พี่จี๊บทีเคร้องเพลงเธอไปอยู่ไหนมาทำไม
เอาโอเค งั้นใครต้องไปธุระไปเข้าห้องน้ำไปดีไหม
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม
แล้วใครไม่ปวด
ได้ได้ได้ใครที่ไม่ปวดหรือพออั้นไหว
อะไรใหม่ๆมากนะเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวกูมานะ
ก็อยู่ด้วยกัน
นนท์เดี๋ยวกูมานะ ไปก่อนนะ
เออ
กลับมาด้วยนะพี่กระตุก
ไปได้ครับ
นั่นแปลว่าบนเวทีนี้ต้องมีคนหนึ่งที่รับใช่ไหม
อ่ะเอางี้จะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
เดี๋ยวเราเก่าขอบคุณเลย
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเราคนอยู่ก็อยู่ คนไปเข้าห้องน้ำก็ไป
อ๋อ เราขอบคุณก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาร้องเพลงต่อ
เออ จะได้ไม่ไปเสียเวลาไง
อ่ะ
อืม
แต่นนท์ก็อยากขอบคุณด้วยนะเลยนนท์ไปอ่ะนนท์ไป
เดี๋ยวต้องร้องเพลง
ไม่รู้ละ
ไปเรียบร้อยก่อน
นนท์จะไปฉี่เปล่า
ไป
ใช่ไป
ไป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 ให้หมดไปให้หมดไปเลยไปเลยเดี๋ยวเซ็นอยู่กับทุกคนเอง
อะไรวะเนี่ย
พี่โจพี่โจพี่โจปวดไหม
งง
ทนได้ทนได้
ไปไปพี่โจไปพี่โจเฮ
งง คุณงงกันไหม ผมงงนะ
เอ้ย
กูงงดินี่มันยืนตรงนี้กูก็งงละ
เออเลือกไม่ถูกเลยอะว่าวันนี้งานวันนี้เราจะเอา
ไปสคริปต์หน้าสุดท้ายเลยครับ
moment ไหน สุดท้ายเลยเหรอคะพี่โจขอบคุณแขก
จะได้ไม่เสียเวลา ผมขอขอบคุณแขก
อ่า
คือจริงๆสคริปต์คืออะไรนะถามสิครับคุณต้องถาม
ก็คือพี่โจจะต้องขอบคุณสื่อมวลชน แฟนคลับ คนสำคัญของพี่โจวันนี้ที่มาร่วมงาน
คนสำคัญ
ใช่ค่ะ
ก็ขอขอบคุณผมไปจริงๆนะผมเอาจริงผมขอบคุณ
นิดนึงนิดนึง มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนทุกๆคนเออฝากได้เลยค่ะ
คือ ใครเอานี่มาติดกูวะ คือก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ทน งานแถลงข่าวมาที่แบบ มันไม่เหมือนงานแถลงข่าวเพราะตอนแรกทีมก็ถามพี่จะเรียกว่าอะไรบอกไม่รู้
อืม
มันไม่ใช่งานแถลงข่าวมันไม่ใช่คอนเสิร์ตมันไม่ใช่อะไรเลยเรามีกลุ่มลับกันนิดๆหน่อยๆซึ่งเราบอกว่างานเนี้ยผมนึกถึงคอนเสิร์ตเฉลียง
ค่ะ
อืม
ที่ มีอะไรที่แบบไม่ต้อง perfect แต่เอาสนุกอ่ะเพราะ perfect ความ perfect คุณไปหาดูได้จาก งานของน้องๆและพี่ๆทุกคนอยู่แล้วแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากได้ไว้ความสนุกความเป็นกันเองความเป็นครอบครัวเดียวกันซึ่งจนถึงนาทีนี้ผมว่าเราได้สิ่งนั้น ส่วนปีหน้า ผมนึกไม่ออก มันมักจะมีคำถามแล้วผมเข้าใจว่าเดี๋ยวหลังจากนี้สื่อน่าจะมาถามว่าปีหน้ามาม่ายังไงผมตอบตรงนี้เลยไม่ต้องมาถามเพราะผมไม่รู้
แล้วแต่วันครับ
แล้วแต่วัน
วันไหนแกนึกอะไรออกแต่แกก็จะมาโผล่ในกลุ่มว่าเฮ้ยฉันอยาก
อ่
ว่าเอาอย่างนี้
ได้อันนี้
า
ดีกว่า
มีความปุบปับ
งานวันนี้จริงๆอิเล็กเคขากว่านี้เยอะนะครับที่อยู่ในกลุ่มอันนี้คือเราปรับมาแล้ว
อื ม อืม
ให้ดูปกติมากขึ้น
งานจริงๆงานวันนี้จะไม่มีนะครับยกเลิกไปแล้วด้วย
อืม อ๋อ
แล้วก็ เอากลับขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งทราบดีใช่ไหมว่าแบบพี่โจแม่งเทงาน แล้วก็เอากลับขึ้นมาใหม่ก็ได้
อืม
ก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยครับเข้าออกไวทองพี่อ้อมบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้ให้ไปตรวจว่าเป็นไวทองหรือเปล่า
ค่ะ เซน standby นะคะเซนว่างตลอดเลยไปไปมามากลับไปกลับมาวันไหนก็ได้เซนพร้อมมาเป็นพิธีกรค่ะ
ว่าง ตอนแรกไม่ใช่ชื่อคุณด้วยนะจริงๆ
เหรอ
เป็นชื่อคนอื่นผมบอกไม่ได้
จริงเหรอคะ
ขอเป็นผู้หญิงเป็นเพื่อนอิงสักคน
โอ้ขอบพระคุณนะคะพี่โจ
สาธุจ้ะ
ดีใจจังเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณคู่ค้าทุกท่านนะครับก็ที่วันนี้มาร่วมงานขอบคุณจริงๆที่สละเวลามาร่วมงานวันนี้ถึงแม้ว่า จะไม่ได้สาระอะไร
ได้เต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ได้ความสนุก อะไรอ่ะ
ได้อะไรก็ไม่รู้ด้วย
นั่นสิครับผมก็ไม่รู้
หลุดออกมาจากชุดใครสักคนนะคะ
สักคนหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะเป็นของนนท์ครับ
ครับผม น่าเป็นของนนท์นะครับต้มหูนนท์
อืม เก็บไปได้ค่ะเผื่อเอาไปขาย
โอเค
จริงครับ
ขายคนแถวเนี้ย เขาน่าจะซื้อ
เรา
อย่าไปเอาจริงสิ
เราไม่ต้องไปว่าใครอิเลเคขะเราอะตัวอิเลเคขะเลยตอนเนี้ย
แล้วก็ขอขอบคุณ แฟนคลับ
ค่ะ
แล้วก็พี่ๆในวงการทุกท่านนะครับที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ็นดูมาม่าใช้คำว่าเอ็นดูมาม่าละกันที่แบบไม่ได้เก็บตังค่าลิขสิทธิ์สักบาทเลย
ค่ะ อืม
ไม่รู้ผมพูดลอยๆไปก่อน มันจะไม่มีบิลตามมาแน่ๆ
กราบขอบพระคุณครับ
นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆพรีเซนเตอร์ทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์สละเวลามาแล้วก็ไม่คิดค่าตัวด้วย
งานมันผมชอบตั้งแต่คอนเซ็ปต์คืออยากบอกทุกคนว่าจริงๆตอนแรกจะมีกองไฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วต้มมาม่ากันจริงๆแต่ว่า
อืม อืม อ๋อไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับอืม
จับควัน อืม
สยามและจุฬาไม่ให้
อ่า
ครับก็คิดว่า ปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกสนุก
ค่ะ
กว่านี้
อืม
อืม
แน่ๆเพราะว่าพวกพี่ๆเขารวมตัวกันได้ประมาณนี้เรารู้สึกว่า เราเคยไปอยู่หลังเวทีแล้วเรารู้สึกว่าหลังเวทีสนุกกว่าหน้าเวทีแล้วเราก็อยากเอาหลังเวทีความสนุกมาให้พี่ๆทุกคนได้เห็น
ค่ะ
กันประมาณนั้นครับ
ค่ะขอบคุณมาม่าด้วยนะคะวันนี้เซนมั่นใจมากๆว่าเราได้
เพลงขึ้นเลย
เหมือนมาอยู่กับเพื่อนเนาะ
เพลงขึ้นเลยเอา
เพลงขึ้นเลย
เป็นงานที่ออกแบบมาอย่างดี
เพลงขึ้นเลย
จะ
นนท์อะไรคุณหลุด
หลังบ้านคือผ่านอะไรมาเยอะ
พยายา มให้เธอ
ดูพร้อมนะ
นนท์
ดูพร้อมนะ
เอาอันนี้ไปเข้าห้องน้ำด้วยเหรอ
ฮะ
ต้มหูคุณหลุด
จริงเหรอ
ได้หมดเลย
จริงๆด้วยใช่ป่ะ
คือ ต้มหูผมเหรอ
ไม่รู้ผมเลย
วาลันทรหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวรอให้เจ้าตัวเขามาดูว่าอะไรของเขาหลุดหรือเปล่า
เรายังต้องปูอะไรกันอีกเหรอครับในเมื่องานนี้มัน
ไม่ต้อง ไปเรื่อยๆเลย
อิสระขนาดนี้
อิสระเลยคือด้านเนี่ยตอนนี้พร้อมแล้วก็เดี๋ยวน้องอิงก็
ได้
แป๊บนึงรอวรันธรฉี่หรือบวบ
น่าจะตามมา
ได้ครับ
นานว่ะ
<laughs> น่าจะเก็บไว้นานค่ะพี่โจ
โอเค
เนาะเอาเป็นว่าก็ ขอบคุณพี่โจขอบคุณมาม่าแทนทุกๆคนตรงนี้ด้วยนะคะงานวันนี้อบอุ่นสนุกมากหลังบ้านคือออกแบบกันมาไม่รู้ว่าหนักขนาดไหนแต่วันนี้งานออกมาแบบสบายๆเป็นกันเองแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
ขอบคุณทีมงาน Love is Lido Connect นะครับทุกท่านแล้วก็ ขอบคุณค่ายไม่ว่าจะเป็น Box นะครับ Music Move Kick Record <laughs> แล้วอะไรนะของคุณอยู่ไหนนะ Spicy Disc ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับอ่ะ
เหมือนอยู่บ้านจริงๆเข้าห้องน้ำเรียบร้อย
แล้ว
พี่คาโตะสับหน้าอยู่ค่ะ
เฮ้ย
อ๋อโอ้เขาโอเค
เอางี้เลยเหรอ
อะไรใหม่ๆมาก
โอเค คุณได้ไปคีย์บอร์ดใหม่แล้วนะครับ
ค่ะกลับมาแล้วค่ะพี่คาโตะมาแล้วค่ะ
หน้าไหนอ่ะ
อ้าว
อ้าว เอาพี่คัดไปแล้ว
พี่โจบอกว่าทำอะไรก็ได้บอ
ให้ฉัน
อะไรก็ได้
กว่าทำอะไรก็ได้
งั้นจะ
อ๋อแต่ไม่ได้เปิดอยู่นะ
โอ้
ไม่ได้เปิด
อ๋อ
เอาไหม อ๋อไม่ได้เปิดอ๋อตกใจ
อ่ะตอนนี้ไม่รู้นะเรารอนนท์อย่างเดียวเลยเมื่อกี้เนี้ย
มาที่ผมอีกแล้วเหรอครับ
ถ้ามาแล้วก็เริ่มได้เลยเพราะคิวต่อไปคือของนนท์
มาที่คุณนะครับ
ผมได้หมดเลยอยากเล่นอะไรได้เลยครับ
อะไรดีเพลงอะไรอยากเป็น
แล้วแต่คุณเลยครับ
วงขึ้นมาได้เลย
เพลงอะไร
มา
ขอเสียง
โอเค